กลับเดี๋ยวจะ มากับรายการ HopGamer นะครับ
के लिए जगह बनाई,
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม
full length गेंद,
เกม
सीम जगह बनाया और बेहतरीन टाइमिंग।
เอ่ อ นะครับนะ อยู่ใน
पिछले ओवर में भी ऐसे कोशिश उन्होंने किया था, लेकिन सीधा
แบบไอ้เซิร์ฟอี เกมนะ แล้วตอนนี้ ผมเป็นสายซอมบี้นะฮะแล้วเขาก็เป็นสาย
फील्डर के हाथ में।
ไฮโล
नुक्ते जारी है साझेदारी जरूर मानना पड़ेगा।
แล้วคน นี้สาย
चालीस
ไม่รู้
Witcher ไอ้
run अब बनाए उन्होंने इक्यावन गेंदों में।
สวิตเปล่า
เป็นสายอะไรนะ สายโจรสายโจร
เอ้ยขายสายโกงนี่สายโกงนี่หว่า
อืม
เมื่อกี้มันจะตีเราตีมา
याद है ना, इसके बाद वहाब रियाज
เลยปะ
ไป
तो थोड़ी बहुत कर लेते हैं बल्लेबाजी, लेकिन
ยิงธนูเจเป็นพลังตัวพันไม่ โดนยิง
बल्लेबाज नहीं माने जाते।
ตีมาแล้วโอ้ยระวังเจมี คนว้าหาข้างหลังข้างหลัง
और फिर तीन bowler.
อู้ หูมันอยู่ไหนวะ
अच्छी गेंद,
สายสลามเราไปสาย
फिर जगह बनाने की कोशिश और फुल लेंथ गेंद उमेश यादव द्वारा।
แทงมาสิแทงอ่ะเราแทงอ่ะ เลือดเยอะเลือดเยอะซอมบี้เลือด
power play में आठ गेंद हो चुका है, लेकिन अफरीदी को अभी तक
เยอะซอมบี้เลือด เยอะ
ตาย
ต
स्ट्राइक नहीं मिला,
แล้วเหรอ
าย
मौका नहीं मिला बल्लेबाजी करने का।
ตายแล้ว
แล้ว
एक सौ अट्ठावन रन चाहिए सौ गेंदों पर।
เราไปโล เจมเบาเสียงนั่นมาทีวีได้ไหม
ว่า เสียงทีวีได้ไหม
इस बार ऑन साइड की तरफ और चार रन,
มิ มิ ว่าเสียง ทีวีได้
कोई मौका नहीं short fine leg fielder का, और एक बाउंड्री।
ไหมเสียงดัง ทีวีเสียงดัง
ก็บอกป้าจะฟังด้วยไง
एक बीमारी है उमेश यादव की, बड़ी
ไม่ ได้
ไม่เป็นไร หรอกเออไปเร็วเร็วเร็วไปต่อแล้ว
अच्छी बॉलिंग करते हैं और हल्के से एक leg stump पे निकल जाती है गेंद, मानो कोई बुरी आदत हो जो छूटती नहीं है।
Let's go Let's go เฮ้ยเรารอดักคนตรงนี้แหละ มียิงยิงยิงคน
फिर लेग साइड अगर आप देखें जो आज रन दिए हैं उमेश यादव ने सैंतीस
ยิงคนเสื้อแดง แล้ว
ไหนวะแสดง
जो दिए हैं,
คนใส่เสื้อแดง อ่ะ
शायद उसमें से तीन या चार चौके बस उसी इलाके में गए हैं।
อ้า อ้า
โอ้ไม่เห็น
อ้า
เจมเห็นคนที่ลุมกันอยู่ไหมเล็งมาเลย
เห็น
เล็งเลย
อันนา
เดี๋ยวเราคุ้มกัน ให้
पाकिस्तान में कहते हैं कि जब तक मिसबा है जान है।
อันนา
เดี๋ยวเราไปตบด้วยเจมในจำไว้นะเราหัวเขียวนะ
पिछले चार पांच साल में
หัวเขียวนะ
जब भी कोई कठिनाई पेश आई है मिसबा उल हक प्रकट हुए हैं आगे पाकिस्तान के लिए।
บางครั้ง อันอาจจะมีผิดพลาด
เราโอ๊ยช่วยด้วย
और भारत के साथ मैचों में हमेशा आखिरी समय तक बल्लेबाजी उन्होंने की।
เจมระวัง ระวังมีฮีโร่ไปหา
जो साउथ अफ्रीका में पहले match Durban में टी ट्वेंटी विश्व कप में टाई हुआ,
กำลังไป ช่วยเจม กินซุปกิน ซุป กินซุป เผ็ด
तभी मिसबा थे। फाइनल में जब भारत हारा, मिसबा ने स्कूप शॉट खेला, तभी भी मिसबा थे।
no แก แก ยศฮีโร่เหรอ คิดว่าแน่เอามาสิ
भारत में भी जब दो हज़ार ग्यारह world cup
เป็น สาย
Pakistan chase कर
สิ
ครับ
रहा था
มาสิ
भारत के सामने, तभी भी मिसबा।
แทงแทงอะไรแทงเราแทง
तब भी मिसबा
เราครับ
แทงบ้าบอแทงอะไรอะไรมานี่ สิมาสิ
चारों बार पाकिस्तान दूसरा आया, जीत नहीं पाए।
เราแรง กว่าเราเราเลือดเยอะกว่า
तो ये सोच जरूर
ปัง ปอน
ยี่สิบหลอด
मिसबा के दिमाग में चल रहा होगा कि कहीं ना कहीं एक मैच तो जरूर हमारे तरफ जाएगा
ปัง ปอนอยู่ ไหน อู้
เจอเจอที่บ้านเดิมแล้ว
और हम इसको
ได้ได้ได้
खत्म कर सकते हैं।
เจไม่เอาสาย
सिर्फ मिसबा नहीं, साथ में इनको भी खेलना पड़ेगा।
ซอมบี้เหรอคนเดียว
और जोर से
ไม่ทัน
घुमाया Shahid Afridi, yes no, run out का मौका,
เออเราไปเจอที่บ้านเดิมเรากำลัง เจอ
पहुंच गए शाहिद अफरीदी।
กำลังไป
เจ
पहली गेंद
กำลังไป
ระวังหลังระวังหลังระวังข้างหลังอ่ะ
पर एक धमाका था अफरीदी से।
ไปไกลๆจากเรา
ฮักกันเหรอฮักกันเหรอกินกินซุปเห็ดเจมถ้าเลือดใกล้หมด อ่ะ
इकतालीस हजार लोग थे वहां, मुझे लगा ज्यादा होंगे, लेकिन इकतालीस हजार मुझे मुझे लगा शायद पचास हजार तक पहुंच जाएंगे, लेकिन इकतालीस हजार यहाँ ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत
แดกคนละ ดอกกันเลย
แทง แทงแทงตบได้ฮะ
बड़ा क्राउड है ये, जब होम टीम नहीं खेल रही हो। सारे
ไป
कहाँ कहाँ से लोग आए हैं ये मैच देखने के लिए,
ใครอยากพุ่งบ้าง
รอตรง นี้รอคนหลงมารอคนหลงมา
कुछ अमेरिका से आए हैं, कुछ अलग अलग प्रांतों से आए हैं। पांच विकेट पर एक सौ उनचास।
แอบต้องแอบ
เจมมาเร็วไปรอตรงนู้นคนหลงมาเร็วรอตรงนี้เจมเจมนี่นี่รอตรงนี้รอคนหลงรอคนหลงมันมีคนกำลังขึ้นมา
ก็วิ่งดิ
คนกำลังตบกันเลยพอดีเลยแล้วช่วยช่วยมันช่วยมันเฮ้ย ตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้
เจมเจมเดี๋ยวรอฮักฮักฮัก
ยังไม่ได้เอาไป
ไกลๆเฮ้ยรีบรีบมีคนมา
โอเค
สองสามสาม
ไปไป รอคนหลงเจมรอคนหลงมาใต้นี้แล้ว
อ๋อไม่เอากระเป๋าใช่ไหมสองสามสาม
ไหน
ข้างบน
โอเค
รอคนหลงรอตรงนี้
ขีดขีดออกใช่ไหม
ไปสำรวจแบบเลยแบบ
ไม่เอากระเป๋า
แบบอะไรเนี่ย
สองสามสามนะ
สวยอ่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
अच्छा कैच होगा
โอ้ เจม สวยมากๆเลย
और पकड़ लिए इस बार विराट कोहली।
โอ้ my god
มีชั้นต่อไปด้วย
ये देखना चाहते थे कि कहीं गेंद कमर से ऊपर तो नहीं थी।
ชั้น ดาดฟ้าตรงไหน
अंपायरों ने कहा है आप इंतजार करें, एक मिनट ठहरिए, आप अभी
What? Oh yeah ไม่
हैं, अंपायर एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं ये देखने के लिए कहीं फुल टॉस कमर से ऊपर तो नहीं, नहीं
อย่าง เท่โอ้ยโอ้ย เกือบเกือบ เกือบ โอ้ อย่างสวยอ่ะ
ऊपर तो नहीं थी
มาอุ้ยเราแอบอยู่ก่อน
इस गेंद पर,
มีอะไร
ที่ที่เติมซุป
क्योंकि एक कदम आगे भी उठाया था।
เห็ดที่เติมซุป เห็ด
अब आउट करार दिया अंपायर ने, तो शाहिद अफरीदी
ที่เติมซุปเห็ด
वापस पवेलियन में। हाइट चेक करना चाहते थे, चेक किया उन्होंने, और अब आप ये कह सकते हैं कि आखिरी बल्लेबाज भी गए।
อย่างเท่อะ เฮ้ยยังมีชั้นต่อไปเหรอนี่
ไหน
अफरीदी वापस जा रहे हैं, हम अभी पिक्चर्स दिखा रहे हैं आपको।
เฮ้ย มีคนล่องหนมีคนล่องหน
और अंपायर ने करार दिया कि ये ठीक था, क्योंकि अभी कुछ देर जाना था
โอ้มี คนลงหัวแล้ว
อย่าให้เรา รู้
गेंद को आगे और शायद कमर के नीचे ही जाती
ใช้ ฮักละ
มาตรงไหน
गेंद।
วะเนี่ย
तो अफरीदी आउट हो गए सिर्फ बाईस रन बनाकर, और अब पाकिस्तान छह विकेट पर एक सौ उनचास।
เฮ้ยโทษทีโทษทีตบมั่วเลยตบมั่วเลยตบเล่นเลย
เฮ้ยโทษ
ไม่เป็นไร แทงแทงแทงแต่ชุดจะพังแล้ว
จุดยังไม่พังเลย
ไม่ เร็วเร็วไป รอดักตรงต่อเด้อ
กระโดด กระโดดเลย
วางตรงวางตรงได้ไงล่องหนช่างมันเถอะ ไปแล้ว
กระโดด กระโดดเลยไหม
ล่องหนหนูเห็นเหมือนล่องหนแถวเนี้ย
กระโดด
เอาลงไปทำไม เฮ้ยเฮ้ยมีคนตบเราเว้ย
<laughs> สายอะไรดี สายฮัก แล้วมันจะไปข้างบนกันทำไมอ่ะ
เนาะ เดี๋ยวจะยึดหอคอย ฮีโร่ฮีโร่ไม่สนน่ะมาสิมาสิ
เดี๋ยว ระวังกำลังไปช่วย ยังมันดู
โอ้โห เจมหนีหนี
मिसबाह भी कोशिश करते हुए अब उनके साथ हैं वहाब रियाज। लेकिन अगर मैं पाकिस्तान का फैन होता, जो बहुत सारे हैं यहाँ पे, मैं यही
ดี
ไม่ต้องหนีขนาดนั้น
सोचता कि भाई अफरीदी
โอเค
हैं वहां पे आपके साथ मिसबाह,
เอา
ไอ้ไป
कुछ देर और आप
คนหลงเอาคน หลงเอาคนหลงเร็ว
खड़े रहते, क्योंकि अगर जब तक आप हैं वहां पे
ช่วยตบหน่อยช่วยตบหน่อย แทงก็เลื่อน
भारत के मन में भी थोड़ा डर होगा।
เอ
लेकिन ये बेहतरीन कैच पकड़ा उन्होंने।
อรี โบฆ่าไม่ได้ครับ
मैं अभी कहूं कि उन्होंने
อืม
โอ เค
मुश्किल कैच को जरा आसान बनाया।
ตัวแรกของรีโบ
बहुत बेहतरीन कैच हर्षा, क्योंकि
ไม่ใช่
เฮ้ยสบาย
day night matches में ये जब ऊपर जाते हैं तो अंधेरे में, तो ये जब नीचे आता है तो बहुत समय तक ये दिखता भी नहीं है।
สบายสบาย ไหนวะ
อืม ก็
यही है विराट कोहली, बड़े मैचों में रन बनाते हैं, कैच पकड़ते हैं।
คือถึง จะฮักแต่ มันก็เราก็ เปลี่ยนมัน
बहुत बेहतरीन खिलाड़ी भारत को मिला है।
हाँ,
और आप अफरीदी के बारे में कह रहे थे कि थोड़े समय तक और रुक जाए, लेकिन ये ये सही सोच था उसका, क्योंकि
แต่ว่า
นะ
साढ़े नौ के औसत पे
ที่เติมซุป เพจเหรอ
रन बनाना जरूरी है अफरीदी के लिए और पाकिस्तान के लिए।
ไปแล้วนะ
चार रन
ไปเลย
इस बार fine leg boundary के बाहर ऑन साइड पे था ये गेंद,
ไปนี่ เรานะ เราล่อตอนสู้เอง
बैट पे लगा और महेंद्र सिंह धोनी पहुंच नहीं पाए।
เดี๋ยวนายดูนะ
अगर पावर प्ले में आपसे रन नहीं आएंगे तो फिर
ไปแล้ว
นั่นไงเจอ แล้วเจอแล้ว
ये एक सौ सैंतालीस रन बनाना पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो जाता।
เอ้าโห
सोच सही थी अफरीदी के लिए, लेकिन एग्जीक्यूशन
ทำเป็นเติม ซุปเพจ
เฮ้ยมันมาแล้วเจอแล้วจงถือ
सही नहीं।
เจอเอ้ยตบได้แป๊บนึง
कुछ देर से ये
มัน อยู่ไหน
लोग कहते आ रहे हैं कि शायद अब आफरीदी एक bowling allrounder बन गए, ज्यादा बॉलर हैं बल्लेबाज
โอ้ยมัน มาแล้วมันมาแล้ว มันเป็นสายไฟ สายอะไรเนี่ย
ฮีโร่
तो।
สายตบแล้ว
जब भी ये देखता हूं मैं, मुझे डर लगता है कि कहीं पीठ को किसी को इंजरी ना हो जाए, क्योंकि एक दूसरे को ऐसे उठा के घूमते हैं।
เจมส์นั่น ไงเจอแล้ว ตาย แล้วเราข้ามได้แล้วเจมส์
อื มกระเด็น
लेकिन आपने विराट कोहली के बारे में बात
ไป อ่ะเออเออ
เจ มส์
बिल्कुल सही कही,
ตกลาวา
पे बिल्कुल
กินกินซุปกินซุป
वहां
ไม่เราโดนลาวาตกลาวาตกลาวา
आउट हो रहे हैं।
กดระวังกินซุปไหวเจอเนี่ยเฮลิคอปเตอร์
नहीं नहीं, पाकिस्तान के फैंस को इतनी तो देखा नहीं जाता, लेकिन स्लैश करना चाहते थे और एक के बाद एक पाकिस्तान के बल्लेबाज प्रदर्शन बना रहे हैं वापसी का।
ได้ กำลัง ไป ไปถึงจุดหมาย
सात विकेट पर एक सौ चौवन, बहुत अच्छा कैच महेंद्र सिंह धोनी
ฮา รุฮิ เก
เจ
का,
เมอร์
ระวัง
और अब शामी को एक और विकेट।
อืม
มโนดที่ออเดอร์มโนดบอกไม่ เห็นมีเลย
बहुत बड़ा ओवर भारत के लिए, slower ball
สิเราแทง อ่ะเราแทงอ่ะเราแทงอ่ะ
cut करना चाहते थे,
ฮะ
เราแทงอ่ะ
आसान सा कैच महेंद्र सिंह धोनी के पास।
แทงอ่ะ แทงอ่ะ เจมช่วยตบดิเจม
สองสามสาม
อยู่ไหนแล้ว
बेहतरीन परफॉर्मेंस भारतीय
ช่วยตบมาหน่อยอยู่ นี่
มันไม่มี
गेंदबाज द्वारा। मोहम्मद शमी का तीसरा विकेट,
จะทำมาเย
तीसरा सफल रन जोड़ा
ตายตัวที่สอง
้
ฮะ
और वहाब रियाज आउट हुए
ตัว สามเอ้ยดูยังไงว่าเรา ฆ่า
चले पेविलियन की तरफ चार रन बनाकर
ก็เห็นชื่อ
เช็คดูแล้ว
एक सौ
นายอ่ะ
มันไม่มี
चौवन सात विकेट के नुकसान पर।
อินเนอร์ถูกสังหารโดยเห็นว่าเห็นก็เห็นเขาว่าสังหารว่าเจม
เห็น
ได้กี่ตัวแล้ว
สาม
เราเก้าแล้วเฮ้ยเหมือนมีร่องหนเอายานายนี่หว่าลืมไม่มีร่องหนฮักมันจะติดเชี่ยวช้าป่ะเจม
อืมอืมเราว่าเฮ้ยนี่มันภาษาอะไรวะ
रॉकी यार दम लगा ना।
คาร์บอนเบลแบง
คาร์บอนปิวโต
เฮ้ยมีคนกำลังมามีคนกำลังมาไปแล้วเจมเจม
अरे चालू हो जा मेरे डार्लिंग।
เดี๋ยวเรา สาย
มี
अबे तेरी प्रॉब्लम क्या है?
สาม รอ
रॉकी तू स्निकर्स खा,
เก็บคนหลงเก็บคนหลง
क्योंकि तुझे भूख लगती है ना तो तू हीरोइन बन
เราติด
อ้าวตายหัว
जाता है। अब ठीक है?
เราติดสโลเนต
เก็บคนหลงดิเก็บคน หลงดิ
हंगर अच्छे अच्छों को बदल
อืม
สายซอมบี้เหมือนกันเหรอ
देता है।
สายซอมบี้เหมือนกันเหรอเจมส์แค่แค่
अभी ब्राउन स्निकर्स।
มาช่วยตบหน่อย
जो भी सिचुएशन, जो भी situation, to make it all.
เร็วเร็ว สองลุมหนึ่งอ่ะสองลุมหนึ่งอ่ะ
เอ้ยช่วยด้วย
เอาสิเอาสิเจ้าเพื่อนเรา เหรอเจ้าเพื่อนเราเหรอ
यासिर शाह है नए बल्लेबाज, अभी अभी पाकिस्तान ने खो दिया एक और बल्लेबाज वहाब रियाज,
โอ้ ย
ซื้อสาย ซอมบี้ดีกว่า
दो गेंदों का उन्होंने सामना किया।
ใส่แทง
แต่ซอมบี้อย่างอื่นอ่ะ
शेन वॉर्न बड़ी तारीफ कर रहे थे इनकी गेंदबाजी की,
ตาย เราตาย
พี่สายไหนนะ
लेकिन अब
สายซอมบี้ อ่ะหัวหัวซอมบี้อ่ะ
बल्लेबाजी का दौर है,
โอเค
मिसबाह उल हक के साथ रहने का दौर है।
ก็ไปสายไฟโลด้วยเผื่อเจอ spy จะได้ติดไฟ
Pakistani समर्थक बहुत दूर से
สายซอมบี้
เร็ว รีโบเร็ว
आए हैं अपनी टीम को
เลย
ไป
देखने के लिए, अपने टीम को सब सपोर्ट करने के लिए।
ไปแล้ว เจอกันที่ภูเขาที่เราเจอ
दुखी रहेगा। और ये भारत के लोग
spy
बहुत सालों से वर्ल्ड कप में ये खुशियां मनाता आ रहा है।
ดูก่อนเลยวะ
ภูเขาเจอ spy ภูเขานู้นอ่ะ
อ๋อจำได้
ที่เราเก็บคนหลงอ่ะ
ओवर की समाप्ति एक सौ
อ๋อโอเค
เฮ้ยมีคนหล่นมีคนหล่นมีคนหล่นคนหล่นมีคนหล่นเอาช่างมันเถอะกลับ
चौवन सात विकेट के नुकसान पर।
เถอะกลับเถอะ
This is so cool. I'ma take a picture. All you gotta do is blink. Look what I found hanging around.
รีบรีบไป
All you gotta do is
มีคนเกี่ยวเบ็ดเรา
blink away.
เกี่ยวเบ็ดแล้วเราว้าไปตรงนั้นเลย เฮ้ยเจมส์ดูไงคนหลงคนหลง
Presenting the new Panasonic Eluga S with high definition blink play that clicks selfies with a blink.
เจอคนหลงเจมส์
Best blink play.
อืมคนหลงคนหลงโอ้โทษทีเจมส์
เอ้า เหรอวะ
เจมส์ลงมาเจมส์กินกินซุปเห็ดกินซุปเห็ดให้เต็มเลยเลือดอ่ะกินซุปเห็ดให้เลือดเต็ม
เต็มมะ
เจมส์กด shift กด shift
สามสองวิ่ง
อย่าเดี๋ยวตกตาย
อืมอีนี่
एक सौ चौवन पर सात रविचंद्रन अश्विन है गेंदबाज।
ไอ้
ขึ้นมาใหม่เลยเจมส์ขึ้นมา ใหม่
कमर टूट चुकी है पूरी तरह से पाकिस्तान की
โอเค สายฮัก
हवा में शॉट जरूर है, short boundary है और इस बार गया छक्का।
มา สายฮักนี่จะ อึ้งกับ เอาเอาเอา
मिसबाह उल हक ने ये
ยิงรัวครับ ยิงรัวยิงรัวมาทำไมให้อายบ้านนา
फैसला कर लिया है कि अगर हारेंगे भी तो भी लड़ते हुए हारेंगे।
มาทำไมเหรอ
กลิ้ง
โรบินจังโรบินจังขึ้นมาเร็วด่วน
छक्का लगाया पहली गेंद पर छत्तीसवें ओवर की।
เลยไปดักมันเร็วเจมส์เรากำลัง
ก็
चांसेस लेने पड़ेंगे मिसबाह उल हक को।
ลงไปอ่ะ
ลงไป
अभी
เจ๊ฆ่าได้แล้วเจมส์
ให้นะ
सात विकेटें गिरी हुई है, सब बल्लेबाज
ฆ่าได้
กำลัง อยู่
आउट हो चुके हैं।
ฆ่าได้ฆ่าได้แล้ว
उनकी रेंज में मिलेगा तो मिसबाह उल हक का ये शॉट है,
ไปชั้นบน
นู่นนู่นนู่นเจอคนหลงเจอคนหลง
अच्छा खेलते भी हैं ये शॉट को। तेजी तेजी का गेंद है रविचंद्रन अश्विन का,
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น ไหนปะ
सिंगल नहीं ले रहे हैं, स्ट्राइक लेने
หาแป๊บ
लेना चाहते हैं।
เจอได้ โอ้จริงด้วย
ये विकेट मोहम्मद शमी का। वहाब रियाज
เร็วเร็วเร็วเอาเลย เอาเลยชุดแดงชุดแดง
करने की कोशिश, अंदरूनी किनारा लगा,
แดงกันตัว
नीचे गिर रही थी महेंद्र सिंह धोनी,
ไม่ใช่
เจมส์สายซอมบี้กินให้ครบ สองหลอดเลย
नीचे गए, कैच भी लिया।
มโนด
อะเลือดอะ
อืมรู้
ไอ้สองสามสามที่มโนดบอก
वाइड गेंद
นั่นไงเจมส์เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มีนะไอ้ที่มีสี่ตัวมีสอง หนึ่งสอง
रिलैक्स कर रहे हैं अश्विन की कहां जाएंगे।
สองหนึ่งเจ็ดสองศูนย์หนึ่งที่มีสี่ตัวนะ
เอาโทษทีเจมส์
ไม่ต้อง
एक बार
ไม่เป็นไร
मिसबाह उल हक ही देखते हैं नीचे
ไอ้ที่บอก
ใช่
से बॉल
สองสาม
เลย
तो थोड़ा सा स्निकोमीटर में वो
ในเล่นสายฮาร์ก่อนเนี่ย
ฮะ
อืม
जैसा
เอานึกว่าซอมบี้
ก็
देखने में बदलाव आता है। एक बार फिर डाला है
แล้วมันก็ไม่มี
ช่วย ด้วย
गैप में गेंद,
ไอ้นี่ด้วยสี่สองสามสามอ่ะมันไม่มี
เจที่เดิมมารับแล้ว
दो रन मिलेंगे मिसबाह उल
ออเดอร์ ด้วย
เราไปสายนินจาละ
हक, स्ट्राइक अपने पास रखना चाहते हैं।
มาเร็วมาเร็วรออยู่เร็ว
มีแต่สองหนึ่งสามอันนั้นก็มีแค่ตัวเดียว
เออเออเรามาที่เดิมเป็นภูเขาภูเขาที่
บินไม่มี
रविचंद्रन अश्विन के सामने मुकाबला, चार
นายตกเมื่อกี้เร็ว
ได้
पारियां अट्ठाईस रन दो बार आउट।
เร็วเจมอยู่ข้างหลังเนี่ยฟังนู่นนู่น เก็บคน
अश्विन का कदम
ออเดอร์อะไร
หลง มีคนกำลังมาคนกำลังมา
लेग स्पिन डाल दी यहां पर और इस बार सिंगल ले लिया।
เก็บคน หลงเก็บคนหลง
อืม
चौथी गेंद थी तो सिंगल लेने में
มันไม่มีออเด อร์สองสามสามอ่ะ
संकोच नहीं किया।
เก็บคนหลงเก็บคน หลงเก็บคนหลงเก็บคนหลง
यासिर शाह के पास स्ट्राइक तो रखनी पड़ेगी और स्ट्रॉन्ग होल्ड कहने लिए टांग नीचे रखकर ये स्लॉग शॉट बहुत बढ़िया लगाते हैं।
เราสายไปโล เออเรียบร้อย เจ ระวังระวังระวังหลังหลัง
बिल्कुल, और एफर्टलेस खेलते
ถอย
ทำเพื่อเราเหรอทำเพื่อเราเห
हैं
รอ
with the spin, हमेशा कंट्रोल में रहते हैं जब भी मिसबाह उल हक
เก็บคนหลง
อย่างไร
ये शॉट खेलते हैं।
คนหลงเก็บคนหลง
เออเออ
เจมอืออือเฮ้ยโทษที
อ้าว
เออ
ทำไมปังปอนเป็นไรชอบยิงตัวเรา
बहुत ही बढ़िया बॉलिंग का प्रदर्शन अश्विन का।
มันนายขวางพอดีอ่ะ
ออกหรือเข้าหรือออกอยู่นั่นแหละ
लाइन जो है
เจมระวังตายนะ
ये इनिंग में
เรื่องกิน
ऑफ स्टंप के बाहर से स्टार्ट होता है।
ซุป เผ็ด
पहले कंप्लेन रहा है अश्विन का कि
รีบกินแล้วรีบกิน
กินเต็มมา แล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
middle stump से
ระวังหลัง
स्टार्ट होता था और लेग स्टंप के बाहर जाकर लिफ्ट
ไม่ได้เดี๋ยวก็ ต้อง
ก็ไม่มีเนื้อ
होता था, वेरएज ये
นั่นมัน เอาเอาเลยเอาเลย
इनिंग में
เอาเอา เอา
เอาสิเอาสิ
बहुत ही बढ़िया लाइन
ฆ่า ฆ่าฆ่าดิ
और पेस भी अच्छा वेरी करे, उसी वजह से
ฆ่าดิ ตกไปสิตกไป สิ
Pakistan बैट्समैन को तकलीफ मिला है।
ติดไฟติดไฟระวัง
Leg spin,
ระวังเจมเจม
gap में गेंद, छोटी बाउंड्री, चार रन लिख लीजिए।
โอ้ เล่นกินซุปเผ็ด โอ้ my god เกือบ
รีบกินซุปเห็ดรีบกินซุปเห็
एक सौ उनहत्तर पर सातवां खत्म।
ดเอาไปสายเออสายเกียนดีกว่า
ใส่อะไรอ่ะ
สายเกียนแหละสายโกดเจมสายเดิม
ใส่อะไร
แหละ
आया हूं
ดีแล้ว
तो लेके जाऊंगा।
อย่าให้เจม
ใส่อะไรอ่ะ เราใส่อะไร
นายให้นายไปสายซอมบี้
เราใส่ซอมบี้ได้ รีบกิน
เจอที่ภูเขาเดิมภูเขาเดิม
เดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวเราจะรออยู่หน้าประตูรออยู่หน้า
ซุปเผ็ด
बहुत ही शानदार इन स्विंग और आउट स्विंग का प्रदर्शन। ये गेम ही है टेस्ट का।
เดี๋ยวแป๊บ นึงโดนไข้แป้งกำลังวิ่ง
स्टैंडर्ड दीवारें आपका इंप्रेशन फीका ना कर दे,
ไป อยู่ไหนเจมวิ่งเลย
กำลังไปอยู่เว้ย
इसीलिए नेरोलैक इंप्रेशंस के एच डी कलर्स लगाइए और घर के साथ अपना भी इंप्रेशन बढ़ाइए।
เรา กำลัง จะไป ถึงหน้าประตูแล้ว
อยู่ไหนวะ
एक सौ बत्तीस रन चौरासी गेंदे।
ถึงบ้านหน้าประตูยัง เราถึง หน้าประตูแล้วเจมอยู่ไหน
यासिर शाह, इनको साथ देना होगा।
กำลังโดน ลุมอ ยู
अच्छी बात यह है कि कप्तान धोनी ने भी आक्रामक
่ อุ้ยอุ้ยอี อี
फील्ड लगाकर रखी है।
โต
जानते हैं कि विकेट का महत्व कितना है,
ไปเจมเรา กำลังไปช่วย
अकेले तो नहीं जिता सकते मिसबाह उल हक मैच।
กินซุปเห็ดกินซุปเห็ด
एक सौ पैंतालीस सबसे तेज,
อืม
ทำเพื่อ เราเหรอทำเพื่อเราเหรอ
औसत एक सौ बत्तीस। मोहम्मद शमी आज
ตก
โอ้ย
ขึ้นมาจากฟาก
अच्छी
ฟ้า
लय में लगे हैं, तीन विकेट भी चटकाए हैं।
เอ้ยเราต้องการ ป้องกันหน่อยป้องกัน
बिल्कुल आकाश,
กินซุปเห็ดแล้วกินซุปเห็ดแล้ว
तेज तो है ही, पर जो कंसिस्टेंसी से डाले हैं line and length के
มีคน กำลังมา มีคนกำลังมา
เรา
ऊपर
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เล่นเล่นอะไรนะจำไม่ได้
ज्यादा जोर लगाया है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा मोहम्मद शमी के लिए,
ปกรณ์ เล่นอะไรอ่ะ
เออ มาค้างไว้
क्योंकि ये एक ही बॉलर है इंडिया के पास जो डेथ में भी डाल सकते हैं, यॉर्कर्स कंसिस्टेंसी डाल सकते हैं।
เร็วเร็วเร็วข้างหลัง เจมเจมข้างหลัง
तो ये वर्ल्ड कप में इंडिया अच्छा करेगा तो मोहम्मद
จะตายแล้วเว้ย
โชคดี
Shami फॉर्म में रहना बहुत
เอานะเจม
ขอบ
जरूरी रहेगा।
หนีหนีหนีให้ทันหนีให้ไปไวให้ถึง
นี่มัน นั่นมันคิโรโตะเอ้ยคิริโตะโอ้ my god วิ่งวิ่ง
ไอ้คิริโตะเหรอเดี๋ยวดูชื่อก่อน
คิริโตะนั่นมันเกมไม่ใช่เหรอ
เออเนาะ
ये बड़ा शॉट,
อย่าบอกนะว่า เกม
पीछे फील्डर है नहीं,
ไอ้ skin skin คิริ
बड़ी बाउंड्री जरूर है लेकिन चौके तक गेंद आसानी से पहुंच जाएगी।
โตะ แต่นี่มันชื่อ เอ็มซี คิริโตะ
ก็ไม่ใช่
मिसबाह उल हक ने ये तो बिल्कुल मंशा साफ कर दी है कि लड़ाई करते रहेंगे, जब तक वहां खड़े हैं बड़े शॉट लगाते रहेंगे।
ใช่ ไม่ใช่เอ้ามีคนรู้ได้ไงว่าเราอยู่ ตรงนี้ เจมอยู่ ไหนอะ
อืมไม่ได้เดี๋ยวกูดู
Power play चल रहा है,
อยู่ไหนอะเจม
पीछे रख नहीं सकते fielder, सिर्फ तीन फील्डर पीछे रख सकते हैं
Oh my god my god ไม่ ไม่
Where are you?
Mahendra Singh धोनी और मोहम्मद शमी।
โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่
उन्होंने चुना है कि mid on mid off ऊपर रखने का।
เจมส์กำลังไป ช่วยเจมส์
ये खराब गेंद है, अगर आप mid on mid off ऊपर रख रहे हैं तो फिर आप सामने नहीं डाल सकते।
ที่ซู เพจอ่ะซูเพจเลยอ่ะ ซูเพจ
Back of length डालने की
เต็ม
มาช่วยแล
कोशिश करनी चाहिए
้ว อยู่ข้างหลังเจมส์เราอยู่ข้างหลังไง
इस तरह।
गैप में एक
ใส่ support
เจมส์ซูเพจ
बार फिर और इस बार अर्धशतक पूरा
support หน่อย support หน่อย
เนี่ยล่องหนอยู่เนี่ย
और
ระวังข้างหลังเจมส์มี
support support
คน
दो ही रन के साथ संतोष, क्योंकि स्ट्राइक भी अपने पास रखना चाहते हैं। तो पहले ही मैच में इस मुकाबला जो भारत पाकिस्तान
คุ้มกัน หน่อย
विश्व कप दो हज़ार पंद्रह मिसबाह उल हक कप्तान
เจมส์กำลัง support กำลัง ไป support
ก็
อ้าวตายได้ไง
अर्धशतक बनाकर अभी भी वहां जमे हुए।
อ่ะตายอย่า ตายนี่ทีหลังอ่ะเฮ้ยช่วยแล้ว
Captain knock आकाश
ช่วยด้วย อุ้ยมันเห็นเราได้ไงอ่ะ
เราเป็น
इतना उछल मारे और काफी डिसअपॉइंट रहेंगे,
ฮัลโหลค่ะ
ना, नाखुश रहेंगे
เจมส์ให้ดิ
ไม่
अपने middle order batsman से।
จำไม่ ได้
ค่ะ
रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल
ถ่ายรูปไป ให้แล้วจำไม่
नहीं लिए है।
ค่ะ
ได้เหรอ
เออจำได้
कैप्टन दूसरी ओवर
ค่ะ
ส่งมาให้เอ้ยเรา
है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना बहुत ही
ก๊อปปี้ส่งให้มันนี่เลยได้
ซื้อที่อ่า
जरूरी बनता है।
อืมก๊อปปี้เลย
คริสตัลที่อ่า
बिल्कुल नहीं बताया कुछ, फाइटिंग स्पिरिट बिल्कुल नहीं बताया यंग पाकिस्तानी बैट्समैन।
เรียบรามอินทรา ค่ะ
โอเคยังมาดิ
ฟังบอลจำได้ไหมเราถ่ายคลิปอยู่
ไปเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
จำได้
ไม่ได้แดก
นี่ part แรก part แรกจบเลย part แรกจบเลย
สำหรับคลิปนี้
यॉर्कर का प्रयास जरूर किया था, लेकिन
จบ เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเคี้ยว
गेंद गिरी फुल।